สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะตอนนี้มาอยู่กับผม BTS ปาไทยแลนด์เช่นเคยนะซึ่งตอนนี้ผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า ชื่ออะไรนะจำไม่ได้ละ Skibidi Toilet Horror นะฮะ ใช่นะ เกมนี้มัน เอาง่ายๆมันคือเกมกบ อัดตั้งแต่เช้า ใส่ชุดนอน มันก็เป็นเรื่องปกติ ซึ่งดูตัวนั้นสิ โอ้โห Skibidi Toilet นี่มันไอตัวตอนที่60ใช่ปะ ไอด็อกเตอร์ทำไมมันตัวเล็กจังวะ ก็ตัวใหญ่แหละ
Beat Battle is the best Friday night.
วกไอฉันตื่นมาในสถานที่นี้ดูเหมือนว่าจะเป็น โรงพยาบาลหรือ อะไรวะ โรงเก็บศพ ฉันต้องหาโน้ตเพื่อฉันเนี่ย จะต้องตามหาภาพพวกนี้ อาจจะแบบว่า ต้องออกจากที่นี่ด้วย อย่างแรกเลย ผมไม่รู้อะไรเลยนะ ผมอย่างแรกที่ผมต้องเก็บมีดนะเอา เฮ้ย มันเก็บไม่ได้วะ เฮ้ย ปกติเกมมึงต้องเก็บมีดไม่ใช่เหรอแต่นี่มันเก็บไม่ได้ เอาเปิดตู้ก็ไม่ได้ โอ้ยเวนเกมเวน แล้วกดตรงเนี้ย ไอ้เหี้ยเกมกวนตีน กดอะไรไม่ได้เลยกดตู้ไม่ได้เนาะ ไอ้นี่เพื่อให้ผมมาหาโน้ตหรือให้ผมมาทำเชี่ยอะไรกันแน่เนี่ย เอามาล่าตูดเหรอ เฮ้ย นั่นไงโน้ตอยู่ข้างหน้านู้น ใครมันแดกอะไรวะน่ะ แน่ครับผมเปิดตู้ไม่ได้เลยอะ ปกติเกมมันจะต้องเปิดตู้ใช่ปะ นั่นแหละผมรู้ เอ้ยเหี้ยเกมกระดาษไม่ได้ เกมมันบั๊กวะต้องออกแล้วเข้ามาละ แต่ผมยังเก็บกระดาษยังเก็บไม่ได้เลย น่ะผมยังกดตู้กดไม่ติดเลยผมว่าเกมมันบั๊กแน่เลยจะมีแค่2ด่านนะถ้าเกมตัวเต็มแม่ง จริงๆมันมีสัก4ด่านแหละ แต่อาจจะมีแฟนเมดครับ เนี่ย เก็บมีดไม่ได้ว่ะโอเคงั้นผมจะไปดู เฮ้ยกดวิ่งดิวะโอเคเดี๋ยวผมจะไปดู ตัว Skibidi Toilet ตัวนะว่าตัวมันเป็นยังไงฮะ ตัวเหมือนกำลังขึ้นไปอะ ผมเคยทดลองไปแล้วนะจริงๆไอตัวพวกเนี้ยมันเป็นตัวผีใช่เหรอ ผีปากฉีกแม่งก็ผี ผู้หญิงที่ตายไปแล้วเนี่ยเวลาเราเดินชนมันก็จะไม่รู้สึก นั่นแหละมันก็มาประกอบร่างอะไรเงี้ยมันจะกินหัวคนนะผมจำได้เลยผมเคยเล่นนะ เกมมันออกแบบนี้เว้ย
Jerry.
เนี่ย แต่มันไม่มี มันไม่ร้องเชียร์อะไรเลยนะ ผมมาห้องนี้นะมันเปิดตู้อะไรไม่ได้เลยเว้ย ใช่เกมผีจริงวะเนี่ย อ้าว เฮ้ย หายไปแล้วล่ะ จริงไอ้ตรงเนี้ยผมจำได้เลยต้องเอาครีมมาผ่าตรงนี้ใช่ไหม อยู่ไหนแล้ววะ อุ้ยเชี่ยเจอบุตร เชี่ยมันเห็นกู จริงๆมันสามารถ สวนได้อะไม่ก็สวนไม่ก็จุกอะไรอย่างงี้มันสามารถทำได้ แต่ผมยังได้ทำตรงนี้แหละ มาช้าละ ดูมันมาดิ ยังมาทะลุไอ้โต๊ะโง่ๆนี่ยังได้อีกโอ้ เชี่ยอะไรเนี่ย มาแล้วมึงอะ ผมลองทำให้มันสวนดูนะมันมีวิธีการสวนอยู่ตรงนี้มันต้องใช้กุญแจ กุญแจแหละถูกแล้ว อาจจะไปเล่นตัวเต็มอยู่เนาะบางทางบางว่า แบบ จะรอมา แต่ตรงนี้ก็เปิดได้นะเปิดไม่ได้โอ้ยเหี้ยอะไรวะ สรุปกูจะ ชนะไหมเนี่ย กลับไปแล้วเนาะ เลื่อนหลังเลยอะไรเขียวๆก็ไม่รู้ เนี่ยยังทะลุอย่างนี้ได้เลย บังคับมันบังคับยากเลยนะแต่ผมบังคับตอนนี้ผมถนัดบังคับเกมนี้แหละ ตอนแรกมันไม่ถนัดใช่ป่ะแต่หลังๆถ้าเรียนมันจะถนัดขึ้นเองเว้ย เดี๋ยวผมจะมาลองดูการตายละ การตายมันจะเป็นยังไง ก็ประมาณนั้นแหละ